ถ้าคิดจะมาเตือนผมและให้สติกับนายสุเทพน่ะ ท่านอยู่ใกล้ชิดฝ่ายรัฐบาลมากที่สุดเลยเพราะเป็นคนที่โอ้โลมปฏิโลมอนุเคราะห์สงเคราะห์แม้กระทั่งวัดฝ่ายรัฐบาลซึ่งเป็นวัดธรรมกายท่านก็เป็นพวกเดียวกันมาตลอดแล้วท่านก็รู้ว่าธรรมกายก็เป็น เป็นพื้นฐานหรือเป็นฐานที่ตั้งของรัฐบาลส่วนหนึ่งเหมือนกันเนี่ยท่านควรจะไปเจรจากับเขาว่า ท่านนายกทำยังไงจะให้ประชาชนทุกหย่อมย่าได้ได้ได้อยู่ดีมีความสุขกันทั่วถึงไม่ใช่เลือกปฏิบัติทำยังไงจะให้เหตุที่มันเกิดขึ้นจากจากความร้าวฉานจากพฤติกรรมของรัฐบาลแล้วก็สวสสฝ่ายรัฐบาลเนี่ยมันมันหมดไป ท่านได้ยินคำขอโทษของคนเหล่านี้บ้างไหมที่มากระทำการอันละเมิดสิทธิ์ของประชาชนเนี่ยออกมาจากปากบ้างหรือยัง ท่านเคยเห็นรัฐบาลมาแสดงตนเพื่อจะสารภาพผิดบ้างไหมว่าขออภัยพี่น้องขอโทษที่กระทำสิ่งที่เลวร้ายและทำให้เสียหายต่อ ต่อความเชื่อมั่นของรัฐบาลที่มีต่อประชาชน ขออภัยพี่น้องที่ที่พวกเรานักบริหารทั้งหลายในรัฐบาลได้ละเมิดต่ออำนาจศาลรัฐธรรมนูญได้ปฏิเสธคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญผิดไปแล้วด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการด้วยความเข้าใจผิดคิดผิดหลงผิดด้วยอคติใดๆก็มาขอขมาอภัยท่านเคยได้ยินเหล่านี้บ้างหรือเปล่าหรือถ้าท่านหรือพวกท่านก็ชอบที่จะให้รัฐบาลละเมิดรัฐธรรมนูญและทำตามใจชอบ แล้วก็มาบอกให้เราให้สติแก่กันและกันผู้เป็นนักสู้นักสู้ที่จะปกป้องรัฐธรรมนูญและกู้ชาติกู้แผ่นดินหรือทำให้แผ่นดินมันไม่มีคนโกงอยู่ แล้วท่านก็มาบอกให้เราต้องเรามัดระวังแล้วก็เจียมเนื้อเจียมตัวสงบปากสงบคำไม่ต้องโวยวายยอมให้เขากดขี่ข่มเหง ท่านน่ะไม่โดนกดขี่ข่มเหงหรอกเพราะท่านเป็นพวกเดียวกัน แต่ผมน่ะไม่ใช่นายสุเทพก็ไม่ใช่ประชาชนที่เข้ามายืนนั่งนอนอยู่บนถนนทุกยากลำบากโดนแก๊สน้ำตาโดนยิงกระบาลเขาไม่ใช่พวกเดียวกับรัฐบาลเขาก็เลยโดนกระทำอย่างอย่างที่น่าอดสูใจอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นถ้าคิดจะมาให้สติผม กลับไปสอนรัฐบาล ไปให้สติรัฐบาลและไปเตือนรัฐบาลว่าถ้ารัฐบาลอยากยุติปัญหาเหล่านี้ไม่ยากเลยแค่นายกออกมาบอกว่าเอาละรัฐบาลจะยินดีจับมือกับผู้ก่อการทั้งหลาย มาร่วมไม้ร่วมมือกันว่าเอาละไอ้พาประชาชนเนี่ยมันมาร่างพิมพ์เขียวตั้งสสรขึ้นมาช่วยกันหาวิธีแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกติกากฎเกณฑ์บ้านเมืองให้อำนาจประชาชนถึงมือประชาชนอย่างแท้จริงโดยไม่ต้องใช้อำนาจผ่านพ่อค้าคนกลางซึ่งพ่อค้าคนกลางก็จะเอาอำนาจซึ่งถือว่าเป็นสินค้าที่ได้มานั้นไปขายกับหัวหน้าพรรคหรือไม่ก็พ่อค้าที่อยู่นอกนอกนอกสภาที่จะให้ออกกฎหมายรับรองความทุจริตผิดกฎ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมาแปดสิบกว่าปีแล้วมันเกิดขึ้นมาแปดสิบกว่าปีแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้บ้านเมืองแก้ปัญหาใดๆได้เลยตรงกันข้ามกับมาบ่อนทำลายความมั่นคงของชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ด้วยซ้ำไป งั้นสิ่งที่พวกผมทำ คือสิ่งที่ทำให้ บ้านเมืองนี้ประเทศนี้ ยั่งยืนอย่างยาวนานและเป็นความภาคภูมิของลูกหลานสืบไปผมไม่ได้ปล้นสะดมผมไม่ได้ฆ่าใครผมไม่ได้ทำร้ายใครผมไม่ได้ตีหัวหมาด่าแม่ใครแล้วผมก็ไม่ได้ทุจริตคดโกงใครและผมก็ไม่ได้มดเท็จไม่ได้ต้องอาบัติใดๆที่มันทำให้ขาดจากความเป็นพระได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกระทำถ้าถามว่ามันผิดธรรมผิดวินัยไหมถ้าไปเปิดดูมันไม่ได้ผิดธรรมไม่ได้ผิดวินัยแต่จะผิดก็ตรงที่พวกท่านคิดนั่นแหละ ถ้าจะผิดก็ตรงที่พวกท่านเขียนกันขึ้นมาในชั้นหลังๆนั่นแหละ แล้วก็ทำให้เกิดความรู้สึกได้ว่า สิทธิและศักดิ์ตามรัฐธรรมนูญที่เรากระทำที่เขาให้ไว้เนี่ยเราโดนกำกำกับดูแลและจำกัดอยู่เฉพาะฟองน้ำลายที่กระดกบนปลายลิ้นของพวกท่าน ดังนั้นก็ขอให้ไปเตือนรัฐบาลเอ๊ะนี่จะให้ฉันเทศอยู่คนเดียวเลยเหรอเนี่ย
ผมจะเทศต่อ
<laughs> จะ ไม่ไงเห็นเป็นการมาหากันผ่านสื่อมวลชน
เพราะว่าเพราะว่าให้หลวงปู่เพราะเขามาหาหลวงปู่ไง
ก็เลยให้หลวงปู่เนี่ยได้ ใช่ก็มาหาหลวงปู่ผ่านสื่อมวลชนก็ให้หลวงปู่เนี่ยผ่านสื่อมวลชนไปเลย
ไม่แน่แน่จริงนะมาจับเข่าคุยกันสองคนเลยหรือถ้าไม่งั้นก็จะให้ไปที่วัดก็ได้
อ๋อ
เออ
อาจจะต้องมีกำกับข้างหลังว่าหลวงปู่ไปรูปเดียวนะคะอย่าอย่า
นะ
ต้องแน่นอนแน่นอนแน่นอนเพราะฉันเป็นคนไปที่ไหนก็คนเดียวอยู่แล้ว
อย่าพาคนไปได้เจ็ดแปดคนเจ็ดแปดพัน
คือ
อาจจะกลัวอยู่
คือคือทัศนะผมเนี่ยหลวงปู่
อืม
คนแบบเจ้าวาดวัดปากน้ำหรือพระและคน
ค่ะ
นักวิชาการด้วยอย่างเงี้ยมีเยอะ
อืม
เขาเรียกว่าที่พูดทั้งหมดไม่ได้ชี้เหตุของต้นเหตุ
อืม
ค่ะ
พูดแล้วเท่พูดแล้วดูดี
อืมพูดแล้วดูโลก
อืม
พูดแล้วดูว่า
สวยอ่ะ
โลกสวยใช่ค่ะ
นี่นะเราเป็นคนไทยนะจิตใจบริสุทธิ์
อืม
ถามหน่อยคนไทยทุกคนจิตใจบริสุทธิ์จริงเหรอ
อืม
งั้นจะมีโจรได้ไงมีพระที่เป็นพระพาณิชย์ได้ไงพระอารัชชีมีได้ไง
อารัชชีอืม
ค่ะ
นะเถรสมาคมไม่ค่อยทำงานเรื่องพวกนี้เถรสมาคมปล่อยปละจนกระทั่งอารัชชีเต็มไปหมด
หน้าที่ของพระ
หน้าที่นี้เนี่ยของท่าน
อืม
นะอันที่หนึ่งอันที่สองในเวลาพูดเนี่ยพระพุทธศาสนาจะมั่นคงพวกท่านนั่นแหละ ทำพอหรือยังทำดีหรือยัง นะมิใช่เป็นพระที่สูงวัยแล้ววันๆดูแต่เรื่องจะเลื่อนตำแหน่งใครพรรคพวกใครใคร
เอานี่ใกล้แล้วนี่นี่ใกล้แล้วจะวันเฉลิมวันเฉลิมแล้วเนี่ย
ก็ใกล้แล้วไง เออแล้วก็แล้วก็อย่าทำเท่แบบนี้
เออเออ
ค่ะ
เพราะหลายๆคนทำเท่แบบนี้แล้วก็ไม่ได้ดูนะ
พูดดูโลกสวยนะ
คือคือ
พูดดูดี
ผมถามหน่อย ท่านเจ้าวาดวัดปากน้ำถ้าวัดท่านเนี่ย
อืม
มีเจ้าอาวาสหรือวัดอื่นมีเจ้าอาวาสขี้โกงเนี่ย
อืม
ปกครองแบบเดียวกับรัฐบาลทักษิณเนี่ย
อืม
ท่านจะพูดอย่างนี้ไหมท่านจะบอกไปเอออย่าทะเลาะกันก็ปกครองไปแล้วกันนะ
อืม
ท่านก็โกงไปเถอะ
อืม
ไม่เป็นไรเพราะว่าเออท่านก็เป็นคนไทยเหมือนกัน มันไม่ใช่
ท่านก็ ท่านก็เป็นพระไทยเหมือนกัน
เธอท่านก็เป็นพระเหมือนกันเพราะงั้นท่านจะโกงก็โกง
ท่านก็เป็นพระวัดปากน้ำเหมือนกันแสดงว่า
เออแต่แบ่งฉันบ้างอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
แบบในสังคมไม่ได้เพราะงั้นพระหรือนักวิชาการหรือใครก็ตามที่เป็นคนไทยเป็นมนุษย์ที่มีจิตสำนึกที่ดีเนี่ยอย่าพูดสวย
อืม
ต้องพูดความจริงเพื่อเราจะได้แก้ไขปัญหาแล้วอย่าเอาขยะไปซ่อนไว้ในพรม
อืม
นะแล้วเราเห็นแต่พรมว่ามันสวยไม่ใช่หลวงพ่อ หลวงพ่อต้องบอกว่าไอ้ตระกูลชินวัตรนี่มันใช้ไม่ได้
อืม
บ้านเมืองมันเป็นแบบนี้เนี่ยเพราะหลวงพ่อเนี่ยไม่ได้สอนมัน
เอาอย่าไปชี้นำอย่าไปชี้นำ
ให้สอนให้สอนให้สอน
อย่าอย่าไปชี้นำ <laughs> เดี๋ยวเขาจะหา
มันไม่ชี้นำได้ยังไงท่านต้องพูดไง
เขาต้องคิดเอง
เอ้าก็นี่ดิเขา
เขาต้องมีสมอง
อ่าก็เขาบอกไงขอให้ให้
นี่กำลังพูดว่าเขาไม่มีสมองนะเนี่ย
นี่ผมไม่รู้มีไม่มีแต่ไม่พูดต้นเหตุคืออันนี้เขาบอกไงขอให้พระพุทธอิสระควรให้สติในสุเทพและให้หยุดการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างกลับไปวัดให้หลวงพ่อกลับวัดนะให้หลวงปู่เพื่อที่บ้านเมืองจะได้มีความสงบสุข
ให้เขาคิด อืม ทุกวันนี้เราก็ทำอย่างมีสติ
หลวงพ่อไปช่วยบอกไอ้ยิ่งลักษณ์หน่อย
เออว่า
ไปบอกกับ ทักษิณซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อนี่แหละ
อืม
นะธรรมชโยลูกศิษย์หลวงพ่อด้วย
อืม
ไปบอกกับเขาหน่อยว่าหยุดทำชั่ว
ให้เออให้มีสติหน่อย
ถ้าหยุดทำชั่วเนี่ยหลวงพ่อไม่สอนเขาเลยนะเนี่ยกลับมาสอนคนที่เขากำลังทำความดี
คนใกล้ชิดท่านก็ยังไม่เห็นดีเลยอ่ะ
เพราะงั้นเนี่ยนะโอ้ผมว่าหลวงพ่อเนี่ยนะ ท่านจะเป็นสังฆราชของประเทศนี้ต่อไป